ปสมายะอภิน ทายเนปานายสังวัตติ
อ่า <coughs> ตอนนี้นะครับ ทางวัดถ้ำชาละวันก็ได้มีการ
วาน อัตถังคิโกมาโคไสยเถทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป
จะมีการเททอง เอ้ยเทหล่อพระ
วาจาสัมมากัมมันโตสัมมาวาจา
ประธานในโบสถ์นะครับ เพราะตอนนี้โบสถ์ของเราก็ได้สร้างเสร็จแล้วรอฝังลูกนิมิตอยู่แต่ตอนนี้
โมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจาตุกรณีญาณกรณี
ทางวัด ก็ได้หล่อ พระประธานในโบสถ์ ตอนนี้ก็กำลังมีการสวดกันอยู่นะครับ ตอนนี้พระสวดมนต์อยู่
อภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติทังโขปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชรา
เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีสวดปานยักษ์ และก็จะมีการหล่อพระ ตอนนี้ก็พระสงฆ์ก็ได้ทำการ
มรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโค
สวดมนต์อยู่ก็มีผู้คนมาดูกันหลายท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็ ถ่ายเป็นคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นตอนหล่อพระผมก็จะถ่ายอีกครั้งนะครับ ก็ขอเชิญพี่น้องเนาะ
วิเวปโยโคทุกโขยัมปิชังนลภติตามปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนภิกขเวทุก
ที่อยู่ไม่ไกล ก็มาได้เลยนะครับมาร่วมบุญกันนะครับ
อริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตัตตตัตตราภินันทินีไสยถีทางกามตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปนภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิรา
ตอนนี้ก็มีโรงทานเพียบเลยนะครับ อันนี้อาหารเพียบเลยนะครับตอนนี้ พระยังไม่ได้ฉันเพลนะครับเดี๋ยวสวดมนต์แล้วก็จะมีการฉันเพล
จาโคปฏินิสักโคมุตติอนารโยอิทังโขปนภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอยเมวะอริโย
ก็ขอให้พี่น้องมาเลยนะฮะ โรงทาน ฟรีนะครับกินฟรีนะครับ ก็มีหลายโรงทานนะฮะตอนนี้เราก็ เตรียมไว้ให้พระเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาโคไสยถิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมา
ตอนนี้อาหารเพลพระนะฮะเดี๋ยวพระทำพิธีเสร็จ พระก็จะมาทานอาหารกันนะครับ
สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว
ห้าสิบรูปนะครับ แต่ไม่รู้จะกว่าเปล่า
สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ
ตอนนี้ผมก็จะถ่ายให้พี่น้องโดยดูโรงทานนะครับเพราะมีผู้ใจบุญ มาร่วมโรงทานกันหลายนะครับ
อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขัง ปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเต
นี่ครับ โรงทานนะครับใครอยากกินอะไรก็ตามสบายเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายท่านนะฮะโรงทาน มาร่วมบุญงานเททองหล่อพระวัดถ้ำชาละวัน
สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา โลโกอุทปาทิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ
นี่พี่ตานะครับ ผู้ใจบุญนะครับ มาร่วมทำบุญ
อนันโนสุเตสุธัมเม
นี่ครับโรงทานมีหลายเลยนะครับวันนี้
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข
เป็นวันสำคัญของวัดถ้ำชลวันนะครับได้เททองหล่อพระ แล้วก็จะมีสวดพานยักษ์ด้วยนะครับ
ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเว สุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก
นี่ฮะโยมอุปถาก
อิทังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเว
เจ๊เกสรนะครับ
สุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปา
นี่ครับโรงทานมีทั้งขนมมีทั้งของหวานนะครับ
อุทปาทิ ทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุ
นี่ครับแม่ค้าส้มตำ
นางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมภิ
ขายดีนะครับหมดถาดเลยนะฮะออกหมดออกหมด แสดงแม่ค้าตำสุดยอดอร่อยอร่อย ขอให้แม่ค้าต้องมีบุญเยอะๆนะครับ
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณัง
นี่ฮะเสียเต่าครับเสียเต่า บ้านดงจรวัน ได้ทำ ผลไม้ผัดหมี่หลายอย่างนะครับ ซาลาเปาผัดหมี่
ภเวปุเพอนันโนสุ
เสียเต่านะครับนี่ฮะเสียวัดถ้ำชลวันทำนาร้อยกว่าไร่
อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิโลก
เอาเนี่ยเขาจะถ่ายรูปไป
ทิเมอริยสัจ
นี่ฮะพี่สาว
จันติ
พี่สาวใจบุญเนอะพี่สาวใจบุญ
ปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปา
อ๋อครับครับครับ นี่ฮะโยมอุปถากวัดถ้ำชลวัน
ยาอุทปาทิ
เป็นเจ๊นะครับเจ๊
อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง
เจ๊ ผมเหรอ ไม่ได้อะไรมามาถ่าย
คามินีปฏิปทา
ครับมา มาร่วมบุญเขา
ภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปา ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง
อ่านี่ครับ โรงครัว ที่มาช่วยงานวัด ตอนนี้วัดถ้ำมีโรงทานเยอะมากเลยนะครับพี่น้องที่ยังมาทันก็มาเลยนะ
สุธัมเมสุจักขุ
มีของกินเพียบเลย
อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา
อ้าวใครที่ยังมาก็รีบมาเลยนะครับแกงจะหมดหม้อแล้วนะฮะ
โกอุทปา ภเวอิเมสุจตุ
ขายดีครับขายดี
สุเอวัง
บุญได้บุญไปเต็มหม้อเลย
ตถาการัง
ขายดีขายดี
ภูตังญาณ นัสวิสุทธังอโหติเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเก
นี่ครับผู้ใจบุญนะนำโรงทานมาช่วยวัด
นะเกสัสมณพราม
<laughs> มีหลายอย่างมากเลยนะครับขนมจีนก็มี
อภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุ
อ้าวขายดีขายดีวันนี้แจกแจกครับโรงทาน หล่อพระวัดถ้ำชาละวัน มีไม่ค่อยเยอะแต่ของเยอะมากเลยนะฮะวันนี้คนไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่ นี่ครับ มีผัดไทยมีทอดกล้วย นี่ฮะทอดกล้วยหลวงพ่อเชื่อม ใช่เปล่า ใช่หลวงพ่อเชื่อมไหม <laughs> อ้าวนี่ผัดไทยเสียถนัดมานาการนะครับ ฝ่ายสนับสนุนเททองหล่อพระ นี่ฮะเสียมาเองนะครับ เสียหน้าตาหล่อๆเนี่ยนะ ตอนสมัยหนุ่มๆไม่เล่นหนังได้นะเสียเนี่ยหล่อมาก
เนี่ยเข้าไปให้ได้แล้วเนี่ย
หยุดก่อนเบาเสียงก่อน นี่ครับคนสวยเมืองชาละวันครับ นี่คนนะสวยมาก
เนาะเอ๊ะขี่เรือมอเตอร์ไซค์ไหมน้องอ่ะ
อ่าผู้สนับสนุน อ่านี่ครับเจฮะเจรถเกี่ยว ฝ่ายสนับสนุนรายใหญ่ของวัดถ้ำชาละวัน วันนี้มีทั้งก๋วยจั๊บมีทั้งผัดไทย เจนำมาหลายอย่าง เอาไปหาขนมกินกันจ้า นี่ครับเขามาพอกมาช่วยนะฮะแล้วก็ใครจะจะซื้อก็เอาเงินเข้าวัด
เข้าวัดจ้า
อ่าเงินเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์เอาเข้าวัดหมดเลยนะครับ
ตังเข้าวัดจ้า
ห่อละเท่าไหร่นะ
ห่อละสามสิบ
อ๋อห่อละสามสิบบาทครับ
ใครต้องการมาได้เลย
ใครต้องการมาเลยนะฮะช่วยเอาเงินเข้าวัดนะครับ รู้สึกว่าคลิปผมจะยาวไปแล้วนะเดี๋ยวผมตัดใหม่เนาะ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปไว้สักแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าพระยังสวดอยู่ เดี๋ยวเวลานั่น ตอนเขาหล่อผมก็จะถ่ายอีกคลิปเนาะ หรือไปถ่ายพระอีกหน่อยเนาะเมื่อกี้ผมถ่ายไกลไปหน่อยพี่น้องอาจจะมองไม่เห็น
วานังสัทธังสุตวาปามกายิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุเอตัมภคว
นี่ครับ โรงทานนะฮะเพียบเลยนะครับโรงทานของกินเพียบ
มิกทายเยอนุตตรังธรรมจักกังป ติสังอัปปติวัติยังสมเนนวา
ขอบคุณมากครับ
วาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนติวาโลกัสเมนติอิติหเตนะคะเน เตนะยาวะพัมมโลกาสาโทอาภุคาติอายังจตสสหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวติอัปปมาโน
<laughs> ผมไม่รู้จะวางไง วางนี่ก่อน
โอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานัง
อ่าสวดยาวนะครับ
วางอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิทัง
สวดพานยักษ์ด้วยเปล่าไม่รู้เนี่ย ขอจบก่อนเนาะเพราะว่ายาวไป
ยาสอัญญาโกนทัญโยตเววนา
เออพี่น้องที่มาทันก็มานะครับวันนี้สองทุ่มนะครับรอพระสองทุ่ม
มั ง อโหส
สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ
ิติยังเกณเจเวตังอิตวา